ข้อ 217 อกุศลเจตนาที่ยังกายประโยคและวจีประโยค ซึ่งเป็นเครื่องยังผู้อื่นให้รู้สิ่งที่ไม่ใช่ประโยชน์ให้ตั้งขึ้น ชื่อว่าสัมผัปปลาปะ เพราะวิเคราะห์ว่าสัมผัปปลาปีบุคคล ย่อมเจรจาคำเพ้อเจ้อหาประโยชน์มิได้ด้วยเจตนาธรรมนั่น สัมผัปปลาปะนั้นชื่อว่ามีโทษน้อย เพราะอาเสวนะน้อย ชื่อว่ามีโทษมาก เพราะอาเสวนะมาก การอบรมการทำให้มาก ชื่อว่าอาเสวนะ อีกอย่างหนึ่ง สัมผัปปลาปะนั้น อันสัมผัปปลาปีบุคคลให้เป็นไปแล้ว เพื่อให้ผู้ใดถือเอา เมื่อผู้นั้นไม่ถือเอา ชื่อว่ามีโทษน้อย เมื่อผู้นั้นถือเอา ชื่อว่ามีโทษมาก อันหนึ่งสัมผัปปลาปะนั้น ชื่อว่ามีโทษน้อยและมีโทษมาก ในเพราะความแตกต่างกันแห่งความที่กิเลสอ่อนและแรงกล้า สัมผัปปลาปะนั้นมีองค์สองคือความเป็นผู้มุ่งพูดเรื่องอันหาประโยชน์มิได้ มีเรื่องภารตยุทธและเรื่องนำนางสีดามาเป็นต้น เป็นเบื้องหน้าหนึ่ง การพูดเรื่องเห็นป่านนั้นหนึ่ง เมื่อผู้อื่นยังไม่ถือเอาเรื่องนั้นอยู่ กรรมบทยังไม่ขาด เมื่อผู้อื่นถือเอาเท่านั้นจึงขาด ในฎีกาสัมมาทิฏฐิสูตรท่านกล่าวว่าก็สัมผัปปลาปะทุกอย่างย่อมสำเร็จด้วยองค์สอง